สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกคนทุกกับรายการแคสเกมจัง TV โอเคก็กลับมาเครื่องเกม ROCKMAN X DiVE ครับผม โอเคก็วันนี้ก็จะมาเล่นกิจกรรมกับกิจกรรมคริสต์มาสนะผมกับกิจกรรมนี้นะ เสียงระฆังคริสต์มาสจากที่ไกลนะผม โอเคก็ เริ่มเลยดีกว่านะก็ กาชาก็เป็นน่าจะเป็นตัวคริสต์มาสแหละนะ
俺の名はリア。
โอเค
よろしくな。
ส่วน ตัวที่เพิ่มก็น่าจะเป็น
一緒に頑張りましょう。
ริโกะคริสต์มาสนะผม เพิ่ม 20% นะผมแล้วก็ ซีโร่ เพิ่ม 10% นะแล้วก็หมดแล้ว ก็ที่จะเล่นนะน่าจะเป็นริโกะนะ
さあ、
พอมันเพิ่ม 20นะ
張り切っていきましょう。
อันนี้ก็สุ่มได้นี่ด้วยนะ ไม่ได้ตั้งใจสุ่มเลยนะ ตอนแรกกะจะเอาไอ้ Shadow Armor นะ แม่งเสือกได้อันนี้ โอเค skill ก็โอเคอยู่นะ ริโกะแต่กูอยากได้ Shadow มากกว่า โอเคนะก็ ส่วนอาวุธดาบนี่ที่น่าจะมีก็น่าจะเป็นนี้นะหอกชั้นเลิศนะผม เพิ่ม 20% นะ โอเคส่วน Buster นี่ เอาเลยนะ Ultimate Bomb นะผม Buster ที่คุ้มค่ามากเลย โคตรแรงเลยมันเพิ่มอยู่ 40% โคตรแรงเลยนะ โคตรเร็วด้วยโอเคไปเลยดีกว่า โอเคแมปเดิมนะ
任務開始します。
เพลงดา4เพลง X4 แต่ เพลง X3 แต่ดา X4 นะ ผิดนะ โอเคก็ น่าจะให้เก็บระฆังให้ครบ14อันนะผม โอเคไม่ต้องพูดถึงก็ไปเลยดีกว่า มันจะอยู่ซ่อนอยู่นี่นะ โอเคอันแรกยังอยู่นี่ครับผม โอเคที่2อยู่นี่ อันที่3น่าจะอยู่ตรงนี้
いきますよ。
อีคิมัสโย
いきますよ。
โอละจ้า โอเคเมื่อกี้กูได้เหรอ โอเคดูบัตเตอร์นะ โอ้โห อย่างไวบัตเตอร์นี่มันโคตรชอบเลย มาออลาต้า ระวังตรงนี้ลื่นนะอันนี้ ระวังลื่น ระวังลื่นอย่างเดียวไม่กดเก็บด้วย เพราะนี่จะมีพวกอันนี้มาอยู่ด้วย ไอ้พวก snowman มาสไลด์อยู่ด้วย โอเค โอเคได้2อันเลยเหรอ โอเคอีก2อันเป็น10อันนะผม โอลาต้า อีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ โอเคอัน12อยู่นี่เอื้อแม่งช็อต มีตรงนี้หน่อย อันนี้ได้เพียบแน่ อีคิมัสยอโอลาต้า skill ก็โอเคนะไอโกะเนี่ย ไอโกะคริสต์มาสเนี่ย โอ้ skill ก็โอเคอยู่นะ โอเคครบแล้ว แต่ยังเก็บเกลือไม่ได้ จริงๆยังมีตรงนี้อยู่นะ ตรงนี้มีอีกลูกอันหนึ่ง อันนี้มีอีกลูกหนึ่ง แล้วตรงนี้มีอีกอันหนึ่ง อาวุธประชิดไม่ได้แทบไม่ได้ใช้เลยใช้แต่อาวุธ ยิงเนี่ยโอเค อย่างนี้มีอันหนึ่ง โอเค19อันนะ โอเค ไปเจอบอสกันเถอะนะผม บอส โอเคบอสตัวเดิมนะ โรติเลล่านะ ถือโล่แล้วก็ใส่ตัวคริสต์มาสด้วยโอลาด้า แป๊บเดียว เฮ้ย อึ๊บ โอเค stage clear ครับผม
任務完了です。
โอเคนะผมก็ขอลาไปก่อนนะพบใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับผมโอเคไปละ bye bye นะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับผม